มันหาเรื่องราว เหมือนเขาจะไม่สนใจเลยแฮะ มองเออไม่สามารถมองข้าเขาได้ถ้าผมมองนะผมก็จะบอกที เฮ้ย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  Enderman Enderman เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Enderman ตีผมทำไมตีผมทำไมเดี๋ยวก่อนพี่ Enderman เออ เฮ้ยเขาตีผมทำไมอ่ะ เขาบ้าข้างเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้บล็อกพังเลยเฮ้ย อย่าฆ่าผมผมทำอะไรผิดผมไม่ได้มองหน้า อย่าผมไปตีไข่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเออ บ้าน ไม่เตียงพังหมดเลย เฮ้ย นี่ผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิดเออ เศร้าผมทำอะไรผิด ใช่ผมทำอะไรผิดเด้อ ผมไปมองข้าผมไปมองหน้าตอนไหนวะทุกคน ผมไม่น่ามองว่าเจ้านี่ตอนไหนวะ ผมมองหน้ามาตอนไหนวะคุณ เฮ้ย มองหน้าตอนไหนวะเนี่ยหรือว่าตอนที่มันเดินมาเนี่ยแล้ว ผมตาผมอาจจะไปเฉียดตัวมันก็ได้นะเออไม่แน่อาจจะมองอย่ามองแค่อย่ามองหน้ามันอาจจะไม่ได้นะ อย่ามองตัวมันด้วยนะอย่าลืมว่ามันเป็นตัวใหม่แล้วนะใช่มันเป็นมันพัฒนาตัวเองแล้ว ก็แสดงว่ามันบุคลิกมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคือแบบ แบบอย่ามองตัวด้วยนะใช่ไหมนายมองตัวหรอก มองเออนี่เฮ้ย ก็ได้อยากเข้าใกล้มันด้วยอีกเหรอ เฮ้ยพี่จะจะเรื่องมาไม่ได้นะครับมันอยู่บ้านผมด้วยอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับของผมก็อยู่ที่ของเขา โอ้ย อะไรเนี่ยเตียงอยู่ไหนอ่ะ โอ้ทิ้งผมต้องไปเซฟก่อนนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ก็ดูร้ายเกินอ่ะ ตัวอะไรวะนั่นอ่ะ เออ นี่นี่ปั๊มคิวกันเลยใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยปั๊มคิวกันไม่ได้ ผมไม่ได้มองผมมองมองพื้นก็ได้เออผมมองพื้นก็ได้ หน้าผมดุร้ายขนาดนั้นเลยวะน่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหน้าผมดุร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยมันวับมันด้วยอ่ะ โอ้ย อย่าวะ พอแล้ววันผู้ช่วยผมนี่สินะคือความรู้สึกที่โดนรังแก ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยนะอยู่ก็โดนเฉยเลย เออ ก็เอานะมันอาจจะแบบเป็นตัวใหม่นะ มันก็ไม่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะไม่ใช่ Enderman คนเก่า ใช่ไม่ใช่ Enderman คนเก่าแล้ว กูอยากได้ Enderman คนเก่ามา รีบนอนรีบนอนเร็วนะผมผมไม่ไหวแล้ว พี่เอนเดอร์แมนมันไม่ช่วยเราแล้วนะ ก็ไม่ช่วยเราแล้ว ก็ดูร้ายเกินไป ของผมอะ ทำไรเนี่ย จะขังตัวเองเหรอ เพื่อนบ้านดูดิ พังมันเลยอะโอ้โหเศร้าอะ ที่นี่มันร้ายเกินไปแล้ว เนื้อเอ๊ะ skeleton ไปไหนแล้ววะนะ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรไปยิงว่านอนรีบนอนเลย นั่นแหละเอาล่ะหวังว่าเขาจะไม่ไม่ทำร้ายเราใช่ไหม อุ้ยตัวแหละ อุ้ยเฮ้ยสกอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ skeleton ไอ้ skeleton ลงมาเลย ลงพามันพามันไปหา Enderman เร็วเร็ว พามันมาหา Enderman Enderman เราช่วยได้ อุ้ยผมดูอะไรวะเนี่ยอุ้ย เอาล่ะผมพามันไปแล้วนะไอ้ skeleton มาดุร้ายเพราะว่า ฆ่าคอยเลย ฆ่าไปฆ่าฉันเลย เออฆ่าผมเลยแล้วก็ตีกันเองเลยเออนั่นแหละ นั่นแหละผมวางแผนนะเรามาดูการต่อสู้ของสองคนนะ ไม่ตีกันเหรอเฮ้ยมันไม่ตีกันได้ไง นั่นแหละ สร้างเก็บสร้างกล่องเก็บของหน่อยไหม อุ้ยเออ เฮ้ยคำคือมันคำล่างมันก็ตายแล้วอ่ะ นี่ไงตีกันแล้วคุณ เฮ้ยอุ้ยถือบล็อก เออจัดการเลยเออนั่นแหละเชียร์เชียร์ skeleton ถึงมันจะตีผมแต่ Enderman มันโหดเกินโหดเกินมันยายแล้วนะ รีบไปนะรีบไปเลยรีบหนีรีบเพ่นนะ ที่นี่มันโหดเกินโหดร้าย โอเคโอเคโอเคแล้วนะโอเคเรารอดแล้ว skeleton มันมี skill นะ เราก็ต้องระวังด้วย มันมาอะไรว่าแล้วผมว่าแล้วนะทำไมเอ่อไอ้ skeleton เนี่ยหายไปแล้วนะมันยืนตรงนู้นนะแล้วอะไรก็รู้ยิงอยู่นะอุ้ยอุ้ย โอ้โห นี่ก็อย่างนี้เลยเหรอ เอาล่ะ ผมมีของของครับไอ้ของครับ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 เอาละครับ โอเคเราต้องครับกล่องเก็บของก่อนเลยนะนะ กล่องเก็บของโอเค เก็บของเร็วด่วนเลยเก็บของ กล่องเก็บของเลย เอาล่ะผมก็จะเก็บมั่วๆไปเลยนะ เก็บที่จะเก็บได้นะแล้วเนื้อผมที่ตุนไว้เนื้อเนื้อหายไปกับตาเอานะเนื้อไม่รอดแล้วเนื้อเละเป็นชิ้นแล้วนะ อุ้ยเนื้อเป็นไม่เลวเนื้อมันแล้วนะ เนื้อเละเป็นชิ้นเนี่ย เนื้อ ผมจะกินเนื้อ วันนี้เราสามารถล่อไก่ได้แล้วนะ เอาล่ะมาดูผลว่าใครชนะนะ อุ้ยสู้กันอย่างมันเร็วนะ มาเชียร์เชียร์ มองหน้ามาด้วย มองหน้าหาเรื่องนะ เอาละมาดูกันอุ้ย อุ้ย มีการมองหน้าผมด้วยนะอุ้ยดูดิ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ผม ไปสู้กับคนอื่นไป เอนเดอร์แมนมันโดนน้ำได้วะนั่นน่ะ รีบเก็บของรีบไปก่อนนะเก็บไก่ ไก่นี่ผมจะเอา <laughs> โอเค จึ๊บเออโอเค เมื่อกี้ผมมองหน้าไว้นะแต่มันไม่เห็นหนูเลย เออทำทางเดินนะ ทางเดิน เอาละนี่ทางเดินเรานะ หวังว่าคุณผมจำได้นะทางเดินตรงนี้ ปกติกูเข้าใจเร็ว เอออะไรวะเนี่ย ทางเดินมั่วๆที่ไม่รู้ทำมาเพื่ออะไรหรอกนะ เออ เออต้องรีบขยุนเออขยายเออไม่ใช่ดีกว่าต้องรีบเก็บของนะ ของเนี่ยต้องรีบเก็บอย่างเช่นไก่เนี่ย เฮ้ยไก่น้อย โอ้ฉันถือนี่ไว้สินะ เออฉันไม่ให้หรอก ฉันบอกว่านาคนจะรอดใช่ไหม เฮ้ยอย่าบอกว่า อุ้ย ไม่เหลือคนนะสกอร์ผม เฮ้ย เฮ้ย รีบฆ่าไอ้ตัวไอ้เดนแมนเลยไอ้เดนมันจะตายอยู่แล้วรีบฆ่า อุ้ย ไม่ได้ไม่ใช่ดีว่าเฮ้ยสองตัวนี่ สู้กันหน่อยดิ ของของมันอยู่ตรงนั้นน่ะ มาลงมาเลย ลงมาลงมา ลงมาเออตีกันเลย ตีกันให้มันที่สุดที่จะทำได้มาลงมาเลยลงมาเลยลงมาที่ลงมาลงมาลงมาพี่ชาย แล้วก็สู้กัน โอ้สวัสดีครับพี่มันอยู่ไหนกันนะ อุ้ย เอาละ จังหวะนี้หมาหมูครับหมาหมูอู้บล็อกเราได้อย่าขึ้นจังเลยอะ ละอืม ผมต้องการของครับผมไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมใช่ไหม เรื่องแมนมันดุร้ายจริงๆนะ เรื่องของผมหายไปไหนวันเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เกือบเฉียวหน้าเอาไปนิดเดียวนะโอ้โห แล้วคนเห็นอะไรไหมของ ตรงนั้น อย่านะ ของตรงนั้นนะ Enderman ช่วยทีแม่แม่ Enderman อย่าช่วยเลย ตายกันดีกว่าแล้วนายส่งสู้ตัวไปเลยฉันไม่อยากเห็นลูกนายอยู่ตรงนี้ที่บ้านฉันรวย โอ้ยตกใจเลย ตกใจแบบดีเลยนะเฮ้ยผมตกใจจริงๆนะนะตกใจแบบดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวได้ปลาถึงก็ได้ปลาดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดีจังเลยได้ปลามา ติดกระดูกผมมาดิประดินหายไปไหนวะนะ เก็บของกันได้ไหมอ่ะเฮ้ยได้ปลาตายเยอะจริงๆนะ เฮ้ยมันสนมคือกันแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยเจ็บ เออ มาดิ เอาล่ะไปแจมแจม อืม ตีได้แมน ตีมันอืมตีมันตีมันให้มันสนใจผมนะตีตีเออตีมันนะ ผมจะให้มันตาย Enderman นี้ขอมันตายเถอะนะ ตายตายเลยเพื่อน ลุมตีมันเออผมจะให้มันตาย Enderman นะ ให้มันตายสักที ลุมมันลุมมันหมัดมวยครับมวยครับหมัดมวย ไม่รู้จักใช่ไหมหมัดมวยอ่ะ ดูดิตายตายลุมมันลุมมันด้วยเดินหมัดมวยซะนี่แหละ วิชาที่ร่ำเรียนมาร้อยล้านพันปีฉันจะใช้กันมาโอ๊ย มันเตะหน้าผมจังๆเลยวะนะเฮ้ยมากันดิคิดว่าเก๋าแล้วเราอ่ะหิวได้ก็หิวสิมาดิกลัวน้ำเหรอไม่กลัวน้ำเดี๋ยวผมจะต่อยมันเองนะต่อยขาเนี่ยขายาวๆของมันขาเรียวเรียว ช่วยรุมต่อยมันเร็วนี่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 รุมขามันรุมขามันเออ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 อุ้ยขอโทษขอโทษ เออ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 อย่าเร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 า เออ
สกิลกูจะตาย
ไม่เราจะไม่ยอมแพ้เราจะสู้เพื่อชาติ สู้สู้สู้อืออือมามาอือลุมลุม ลุมลุมเฮ้ยมันสกอริต้ามันเข้าพวกเลยแล้วนะอือเร็ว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 วะ มา เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่ หน้ามันต่อยหน้ามันงัดหน้ามันเลย เออ skeleton เฮ้ย skeleton ยิงมันนะนะถึงมันจะฆ่าเรานะแต่มันก็โดนมันก็โดนนะ มาดิเออมาอืมมาดิอุ้ยหิวกันด้วยอุ้ย เออมันก็ตัดตายแล้วน้ำจะตายแล้วจะตายแล้ว มาดิล้างแค้นได้บ่อยเหรอมาดิมาดิต่อไปก็ไอ้ skeleton แน่นอนต่อไอ้นายอ่ะอืม อุ้ย skeleton